นะฮะงานศพก็จัดขึ้นที่บ้านนี่แหละน้องไบรท์
ค่ะ
การเสียชีวิตของนางสาวละรวยนั้นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทต่างเศร้าโศกเสียใจ เพราะไม่ได้เจ็บไข้ป่วยตายให้มีการเตรียมตัวเตรียมใจ แต่มานอนแล้วก็เสียชีวิตไปเฉยๆหลังจากกลับมาจากการร่วมงานทำขวัญนาคลูกชายของเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกัน เพื่อนหลายคนที่ไปร่วมงานบวชในคืนนั้นแปลกประหลาดใจกับคำพูดของคุณละรวยที่บอกว่า
บอกว่าจะไม่ได้มาร่วมเต้นแบบนี้แล้วนะ ซื้อโลงเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็เวลาจัดงานศพเนี่ยขอให้มีดนตรีนะ ขอให้เปิดเพลงนะ เพลงมันๆเลย ให้ทุกคนไปแดนซ์ในงานด้วย จะดู แล้วก็อยากให้ใส่เสื้อสีม่วง สีม่วงเนี่ยเป็นสีที่ชอบ อย่าใส่เสื้อสีดำนะ นี่พูดเอาไว้ในงานบวชนาคกันนะคะ
นี่นะฮะ
คือเพื่อนๆทุกคนก็รับปากรับคำไป เพราะว่าคิดว่าคุณระรวยเนี่ยพูดเล่น อย่างเพื่อนสนิทของคุณระรวยชื่อคุณยินดีพีระโคตเนี่ยบอกว่าตอนนั้นที่ฟังคุณระรวยพูดก็นึกว่าพูดเพื่อให้เพื่อนเห็นใจ แล้วตอนที่เต้นแดนซ์กันอยู่ในงานทำขวัญนาคเนี่ยค่ะงานเลิกตอนตีหนึ่งก็แยกย้ายกันกลับบ้านมาทราบข่าวตอนเช้าว่าเอาคุณระรวยเสียชีวิตจริงๆใช่บอกเอาไว้เสร็จสรรพว่าจัดงานแบบไหนใส่เสื้ออะไร
เหมือนสั่งเสียไว้เลย
แล้วก็เลยนี่เป็นบรรยากาศงานศพของคุณระรวยนะคะ
นี่ฮะ คือก็เลยทำตามที่คุณละรวยเนี่ยสั่งเสียเอาไว้ว่าอยากให้ใส่ชุดสีม่วงหรือเสื้อสีม่วง แล้วก็อย่าทุกข์นะ ให้เต้นกันเลยเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
เต้นให้ดูคุณรวยว่าอย่างเงี้ยนะคะ ว่าให้เต้นกันให้มันเลย เปิดเพลงสนุกสนุกมันๆเลย
ในงานศพนะฮะ เพื่อนของผู้ตายบอกนะฮะว่าได้จุดธูปบอกดวงวิญญาณของคุณละรวยว่าต่อไปนี้ทำตามที่รับคำเอาไว้แล้วนะ ขอให้ดวงวิญญาณมารับรู้ด้วย
คือตอนที่เพลงแรกเริ่มต้นขึ้นเนี่ยค่ะ
นี่นะฮะ
บางคนก็เต้นไปร้องไห้ไปนะคะ
ใช่ฮะ แล้วสักพักหนึ่งก็เกิดเหตุประหลาดขึ้นเนี่ยน้องไบร์ท
มีเพื่อนสนิทของคุณระรวยอีกคนหนึ่งชื่อคุณวิภาพรคุ้มเขตค่ะ จู่ๆก็วิ่งออกจากวงเต้นที่อยู่หน้างานศพไปอยู่หน้าบ้านเพื่อนห่างออกไปสักประมาณ200 เมตรค่ะ แล้วก็พูดออกมาเป็นภาษาใต้ คือคุณระรวยเนี่ยชื่อเล่นชื่อพา ก็แทนตัวเองว่าพาเลย บอกว่าพาไม่อยากกลับไปเป็นห่วงลูกเต้ ลูกเต้ก็คือลูกของคุณพานั่นแหละ ลูกของคุณระรวยนะคะ อายุเพิ่งจะ4 ขวบเท่านั้นเองค่ะญาติๆก็เลยต้องเรียกให้สามีของคุณระรวยเนี่ยอุ้มน้องเต้มาพบหน่อยพอน้องเต้มาเนี่ยปรากฏว่าคล้ายๆกับตัวคุณวิภาพรที่เชื่อว่ามีวิญญาณของคุณระรวยสิงอยู่เนี่ย
ชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นเนี่ย
ก็กระโจนเข้าไปกอดลูกชายเลยค่ะ แล้วก็ร้องไห้เรียกลูกตลอดนะคะ
นี่นะฮะ เด็กก็ตกใจเหมือนกันเนี่ยนะฮะ และแน่นอนภาพนี้ก็เป็นภาพที่ทำให้คนที่คอยมุงดูอยู่เนี่ยน้ำตาคลอเลยเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ค่ะ คือพี่สาวของคุณรวยก็เลยบอกว่าไปเถอะไม่ต้องเป็นห่วง
ก็
เดี๋ยวจะดูแลลูกเต้ให้เอง สักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คล้ายๆกับว่าวิญญาณก็ออกจากร่างไป
นี่ฮะ ในความเชื่อของชาวบ้านก็วิญญาณเหมือนวิญญาณออกจากร่างเนี่ยนะ อย่างน้อยก็อาจจะทำให้ลูกรู้ว่าแม่เป็นห่วงอะถ้าเรามองในมุมความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยนะฮะ ไปฟังเพื่อนเล่าให้ฟังกันแล้วกันใช่ไหม
ว่าฉันตายนะต้องรับ ดนตรีคาราโอเกะไปให้ฉันนะอะไรแบบนี้เขาเป็นการสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายมากเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้กลับมา แล้วก็กลับมาขี่รถมาเองนะครับขี่รถมาเองมาบ้านแล้วก็มาผัดผ้า แล้วก็นอนเป็นที่เรียบร้อย นอนรุ่งเช้าทางสามีไปปลุกว่า ทำไมไม่ไปแห่นาคสายแล้วแต่ว่าเมื่อสามีไปปลุกก็เกรงว่า ภรรยาอยากจะนอนก็ไม่อยากจะไปยุ่งก็ไปเรียกเพื่อนมาเมื่อเพื่อนมาปลุกนั้นรู้สึกว่า ขากรรไกรแข็งแล้วก็เลยนำส่งโรงพยาบาลโสภานี้ทุกงานเขาจะต้องไปเต้นไปรำไป สร้างความ สนุกสนานให้กับงานทุกๆงานเมื่อมาถึงวันนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาขอมา เราก็จัดให้ ทุกอย่างเขาจัดให้วันนี้เช่นกันนะครับทุกคน ต้องออกไปเต้นทั้งน้ำตา ทั้งที่ไม่อยากจะสนุกในงานอาวะมงคลหรืองานแบบนี้แต่ว่าทุกคนจำเป็นต้องเต้นเต้นทั้งน้ำตาเพื่อจะให้เป็นไปตามคำเรียกร้องของผู้ที่ตายไป
เสื้อส้มนี่ร้องไห้เลยนะฮะ ฮะ ก็เป็นความเชื่อคือถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็คงจะ งงเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ว่ากันไปนะครับ มีเสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ .com สีม่วงสดใสท่านผู้ชม10ท่านนะฮะผมนับมาตั้งแต่8 โมงแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะนับต่อไปจนจบรายการนะฮะเลือกที่สุดของข่าววันนี้ และท่านผู้ชมก็วงเล็บว่า
ที่สุดค่ะ
ที่สุดนะฮะเหมือนเช่นทุกวันนะครับอย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยเรื่องอะไรนะเนี่ย
เรื่องคุณลุงตาบอดสู้ชีวิตไงคุณลุงกับคุณป้าสองคนนะคะ
อ๋อผมพยายามจะให้คุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างให้ได้นะฮะอันดับ2เป็นเรื่องของน้องเมย์
ค่ะ อ่า
เธอคือคนเก่งของฉัน
ค่ะ
ที่เราประกอบเพลงไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของครูเอี้ยง
ที่โดนสามี
โดนสามีจุดไฟเผาทั้งเป็น
ค่ะ
ส่วนที่กดไลค์ใน Facebook Morning New TV 3 กับเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยนะฮะอันดับหนึ่งเป็นเรื่อง
อันดับหนึ่งก็ประมวลภาพน้องเมย์ค่ะอันดับที่2คุณลุงตาบอดสู้ชีวิตแล้วก็อันดับที่3คุณครูโดนสามีจุดไฟเผา
จะคล้ายกันสลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
และเราก็ว่ากันต่ออีกนะครับอันนี้เนี่ยนะฮะ ผมก็แปลกใจว่าเกิดขึ้นได้ยังไงที่พัทยา ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะฮะคุณเอก็แล้วกันอายุ 29 ปีชาวนครสวรรค์ ไปร้องทุกข์นะฮะกับตำรวจโรงพักเมืองพัทยาว่าถูกพนักงานชายของสวนสนุกบ้านผีสิง ตั้งอยู่ในศูนย์การค้าชื่อดังริมถนนเลียบชายหาดพัทยา ลวนลาม คือเขาไปในบ้านผี แล้วถึงเวลาเนี่ยคือผมก็แปลกใจปกติเขาเป็นหุ่นนะ แต่นี่เนี่ยคุณเอบอกนะฮะ ช่วงด่านสุดท้ายเข้ามากอดพยายามจะจูบเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่ามีคนที่แต่งตัวเป็นผีอยู่ในบ้านผีด้วย
ใช่ ใช่แล้วหลังเกิดเรื่องเนี่ยถามไทยก็ไม่ยอมรับ เธอเลยตัดสินใจเข้าแจ้งความ อย่างที่นำเสนอไปแล้วเนี่ยนะฮะ ล่าสุดตำรวจพยายามจะให้ไกล่เกลี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะโดยเอาทีมงานของบริษัทบ้านผีสิงและผู้เสียหายมาไกล่เกลี่ย ตำรวจเนี่ยเป็นคนกลาง ตัวแทนของบริษัทอ้างว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะวันหนึ่งมีการแสดงหลายสิบรอบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่าทางต่างๆของผีก็เป็นเพียงการแสดงทำท่าทางว่าผีกำลังเข้ามาหลอก อาจจะไปบังเอิญถูกเนื้อต้องตัวผู้เสียหายหรือเปล่า นะฮะ บริษัทยินดีกล่าวคำขอโทษเพราะไม่อยากให้เสื่อมเสีย แต่ผู้เสียหายก็ย้ำนะฮะว่านี่มันไม่ใช่มาโดนเนื้อต้องตัวนี่มันเข้ามากอด
พยายามจะจูบด้วย
อะไรอย่างนั้นเลย นี่ฮะ โดยเฉพาะ แต่ล่าสุดเนี่ยมีท่าทีอ่อนลงแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะแต่แฟนของคุณเอยังมีอาการฉุนเฉียวพนักงาน ยังยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด นี่ ก็แปลว่าเข้าบ้านผีก็ต้องระวังเหมือนกันนะเนี่ยสวนสนุกเนี่ยชักจะไม่สนุกเหมือนกันนะ เอา ว่ากันต่อไปอีกนะครับเมื่อวานนี้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยใช่ไหมน้องไบรท์ท่านพงศพัฒน์พงษ์เจริญ ท่านรองผบ.ตร.นะฮะ การสอบตำรวจ ฉบับแก้ไข
ค่ะตำรวจชั้นประทวนยศ10ตำรวจตรีประจำปี 2555 ค่ะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะคือเมื่อวานนี้เป็นการสอบคัดเลือกสายปราบปรามค่ะหลังจากที่สอบคัดเลือกสายอำนวยการไปแล้วเมื่อ3สิงหาคมนะคะเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผบ.ตร.เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะที่เป็นสนามสอบนะคะไปตรวจดูเลยว่า มีความพร้อมแค่ไหนแล้วก็ตรวจกันละเอียดแค่ไหนก็ละเอียดจริงๆค่ะเครื่องสแกนแบบนี้เครื่องสแกนด้วยมือด้วยนะคะแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเมื่อวานนี้ที่สอบกันเนี่ย 140,000 คนแต่ว่าเปิดรับแค่ 9,500 อัตราเท่านั้น
โอ้โห
จะประกาศผลสอบใน15 สิงหาคมนะคะ
รอบนี้ไม่มีปัญหาแล้วฮะคุมเข้มขนาดนี้คุณพงศพัฒน์ลงไปดูด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลย
นี่
อ้าว
ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่โคราชนะฮะ รถบรรทุก6ล้อพุ่งชนวัวท้องแก่ตาย ขณะเจ้าของวัวกำลังต้อนออกไปหากินที่พิมาย ตำรวจโรงพักพิมายรับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถบรรทุก6ล้อพุ่งชนวัวเสียชีวิต บนถนนสายพิมายจักราช ก็6ล้อนี่นะฮะท่านผู้ชมโอ้โห
ก็อยู่ในสภาพพลิกคว่ำตะแคงอยู่ในคลองน้ำริมถนนนะคะบริเวณล้อหลังด้านซ้ายเนี่ยทับวัวเพศเมียท้องแก่ใกล้คลอดชื่อว่านางนวลนางนวลเนี่ยอายุ6ปีนางนวลเสียชีวิตนางนวลตายนะคะส่วนคนขับรถบรรทุก6ล้อชื่อคุณสมชายยนต์พิมานได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคุณสมชายบอกว่าขับรถกลับมาจากบรรทุกดินที่อำเภอพิมายมุ่งหน้าไปที่ตำบลสำริดที่อำเภอพิมายนี่แหละค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางโค้งแล้วฝูงวัวเนี่ยเดินสวนทางมาเจ้าของวัวก็เดินออกมาด้วยเดินมาต้อนวัวตามทีนี้ก็พยายามที่จะชะลอความเร็วรถแล้วก็เหยียบเบรกแต่ว่าวิ่งมาเร็วก็เลยเสียหลักพุ่งชนเข้าไป1ตัวแล้วเป็นตัวที่ท้องแก่อยู่ด้วยนะคะ
คือเห็นสัตว์ใหญ่อย่างนี้แล้วเราจะรู้สึกทุกที นะฮะ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะฮะผมปิดท้าย เมื่อเช้านี้ครอบครัวข่าวสามคุณสำราญฉัตรโทมามอบเงินอัดฉีดให้กับทีมนักกีฬายกน้ำหนัก
ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะสร้างชื่อเสียงแล้วเนี่ย น้องไบรท์เชื่อไหมพี่ดูโอลิมปิกแบบบ้าคลั่งเลยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เชื่อค่ะ
นะฮะ คือทุกเหรียญมีค่าจริงๆระดับโลกเนี่ยนะก็ขนาดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเทนนิส
ค่ะ
ชิงที่3อ่ะ
อ่า
เดลโปโตชิงกับโนวัค
อ่า
เมื่อวานนี้ เหรียญทองแดง
ค่ะ
ตั้งแต่คู่ชิงเนี่ยเฟเดอเรอร์กับแอนดี้มาเร่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ชิงที่3เนี่ยโอ้โห เดลโปโตจากอาร์เจนตินาได้เหรียญทองแดงร้องไห้เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็บางบอกนะว่าเหรียญโอลิมปิกเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆยิ่งใหญ่จริงๆทุกชนิดกีฬาเหรียญทองแดงเนี่ยอย่างยิมนาสติกพี่ดูใกล้ชิดเลยเนี่ย โอ้โหมันสำคัญเหลือเกิน
ใช่สำหรับนักกีฬา
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่เราอัดฉีดไปเมื่อเช้าเราเรียกว่าอัดฉีดแต่ความจริงคือ ขอบคุณแทนคนไทย นะ หลายท่านอาจจะถามว่าอย่างสมาคมยกน้ำหนักเนี่ยเขาแบ่งสัดส่วนกันยังไงเรื่องงบอัดฉีด
อืม
อย่างนี้นะ คือนักกีฬาเองเนี่ยจะได้ 85%
ค่ะ
นะฮะในกรณีน้องแต้วเนี่ย 85% นะฮะ แล้วแบ่งให้ทีมงานกับสตาฟโค้ชรวมถึงนักกีฬาคนอื่นที่ไม่ได้เหรียญ 10% แล้วก็เข้ามูลนิธิอีก 5% นี่ฮะ นี่เป็น